นะครับ ล้นเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแล่นะครับ เอาเนื้อมันมาราบแล้วก็ที่เหลือเราจะเอาไปทำอะไร
ต้มตัว
<laughs> นี่นะครับ
ต้มสนอนฮ้อน
ยังกับเป็ดย่างเลย เป็ดย่างก็แซ่บเลย แต่วันนี้เป็นเมนู
ต้มราบกับต้ม
และลาบครับผม นะฮะ แล่เสร็จแล้วเราก็จะเอากระดูกไปต้มนะครับแล้วก็จะเอาเนื้อไปลาบ นำไปเปื่อนนำไป สับก็ต้องแบบละเอียดลายด้วยฮะสับยำๆนะ เรา น้ำสุกแล้วนะฮะบางคนก็อาจจะเอา เนื้อเป็ดนะฮะไปรวนนะครับ หรือว่า บางคนก็อาจจะไปลวกนะฮะแต่ผมใช้ลวกนะ นี่นะครับ ผมไม่ชอบมันๆนะครับเพราะฉะนั้นผมจะรวนให้เนื้อเป็ดสุกในนี้เลย เพราะว่าน้ำที่เหลือผมก็ใช้ต้มด้วยไง <laughs> แล้วแต่เฮ็ดเนาะแล้วแต่เฮ็ด <laughs> บางคนเอาไปรวนใส่กันทะ ฮ้อนๆนะครับ บางคนก็เอาน้ำซักนะครับเฮ็ดเป็นลูกเป็นลาบแล้วก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ผมเน้นชัวร์ <laughs> เน้นชัวร์ก็คือผมเน้นสุกนะ น้ำเป็ดที่เหลือเราก็ยังจะได้เป็นน้ำเรียกว่าอะไรนะน้ำเข้มข้นนะ เราได้แล้วอันนี้คือเนื้อเป็ดก็สุกแล้วนะครับ เราก็จะเอาไป เตรียมลาบนะครับ นะฮะ ใส่หม้อไว้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวพอเราลวกเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะได้ต้มนะครับ ต้มไก่ ต้มเป็ดเราก็จะเอาเนื้อเป็ดใส่ นะครับ เอาเนื้อเป็ดใส่นะครับ เป็นการต้มเป็ดนะครับ ต่อเลย นะมาครับทุกคนนะครับลาบเป็ดครับผม ข้าวคั่วจากสองซ้อนนะ พริกพริกพริก เผ็ดมากเผ็ดน้อย เอาน้อยๆก่อนนะ ค่อยเติมเอา
มาแล้ว
ผงชูรส นิดหน่อยนิดหน่อย น้ำปลาครับผม มะนาว หน่อยเดียวพอเนาะ ใส่หลายน้ำสีส้ม
คน
หอมนะครับนะครับ พอดีครับ บ่ต้องเติมนะครับ
ยอด
โซโล่ผู้เดียวได้มั้ยนี่ ข้าวหอมๆครับ
ได้ยินเพื่อน
ดีแล้วลาบเป็ด ราดข้าวสวยร้อนๆ ครับ
ใส่สมุนไพรอยู่บ่
ผมด้วย
<laughs>
เฮ็ดย่าง ถ้าย่างมันจะหวาน ถ้าบ่ย่างมันจะบ่หวาน มันจะหนึบๆไปเลย
แม่น ลวกบ่ค่อยเท่าใดวะ
ก็น้ำกบ
เส้นโพงเด้อ <laughs> บ่เป่า
ครับ หอมๆเลย
โอ้ยนั่นมาแกม ไอ้นี่ก็พริกหน่วยนี่ไหม <laughs> เห็นเขากินดีกว่า
เป็ดบ่ มือเผ็ดแล้วเนี่ย
แห้งสุดน้ำร้อนติ
ผมบ่ถ่ายคลิปมันก็ประมาณนี้แมงวัน
โอ้จักมือเลย กินอยู่ในบ้านคือบ่มานะ มากินอยู่นอกบ้าน มาโลด
ว่าได้จับกล้องนะ โอ้ แซ่บอีหลี
ประกาศยังประกาศออร์แกนิกกูเนี่ย
เฮ้ยผ่านเหรอ
ประกาศวะ มันบ่แม่นประกาศหินน่ะ
อือหือ
อย่าลืมเป่าเด้อเพื่อน
ส่งละส่งละ เดี๋ยวก่อนนี่ ถือโชว์ถ้วยกินเนี่ยถือเทศเลย อืม
มื้อนี้เอาไก่น่ะมาเฮ็ดกินนะวะ
จะมีใจนะ โอ้โห
<laughs>
โอ้ โอ้ น้ำหูตาไหลเลย
ตั้งแต่ลาบก็เผ็ดอยู่แล้ว
อืม ก็คือกินมาหลายปานนี้นะ
โอ้ยไปซื้อเขา60 บาท80 บาท เดี๋ยวเด้ เฮ้ยถ้วยเอาเจาะ
เฮ้ยน้องพาลาเป็ดแล้ว มางงเนี่ย5 โมง
เอามาคือ
อืม เผ็ดครับ
สดแต่น้ำบ่กินตอน
ก็ลงทุนตายแล้ว แค่นี้ก็แบบ สุดยอด โอ้ย
เผ็ดบ่ดูนะ <laughs> ปานนั้นยังเอาพริกแก้ม โอ้ เห็ดอิหยังก็เอิ้นเห็ดหยัง มิตาเกะบ่ นี่ เห็ดมิตาเกะ
จักแล้ว กินอย่างเดียวเลยครับ กินเข้าไป แบ่งว่าย่างเนยนะ
เนี่ย
ฮะ
กรอบ กรอบอยู่